เมื่อสักครู่นะครับ เรามากรอกน้ำเราเลยสังเกตเห็นข้างใต้โอ่งเนี่ยมีขี้โคลนเต็มเลย
โคน
ขี้โคลนเต็ม แต่น้ำมันยังมีเยอะ น้ำไม่เยอะ เราจะทำไงให้ เอ่อพ่อเด่นจะบอกวิธีการ เอาขี้โคลนออกจากโอ่งโดยไม่ต้องเทน้ำเพราะเราเสียดายน้ำเนาะเราจะทำการลักน้ำนะ เหมือนคนทำนาสมัยก่อนนะเขาลักน้ำโดยไม่ต้องขุด
ง่ายมากเลย
โดยไม่ต้องขุดคันนา
ใช่ ง่ายมากมาก
รู้เปล่า โดยไม่ต้องขุดคันนา เดี๋ยวเหมือนกันคล้ายๆกันเขาเรียกวิธีการลักน้ำอ่ะ
กดเลยนะ
เอายัง
กดละ
แล้วก็กรอกเอาน้ำให้เต็มนี่ก่อนนะ วิธีการลักน้ำเห็นหน้าพ่อเด่นด้วยปะ เออนั่นแหละ เขาเรียกวิธีการ
ไกลๆหน่อยให้ได้เห็น
เขาเรียกวิธีการ ลักน้ำ ต้องกรอกให้เต็มก่อน เด็กสมัยนี้รู้จักไหมวิธีการลักน้ำ นี่แหละเขาเรียกวิธีการลักน้ำเดี๋ยว
แล้ว แล้วก็
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เอาใส่น้ำดูดโคลนขึ้นมา
อ่าพอมันเต็มแล้วแล้วก็ปิดตรงนี้ก่อนนะปิดปากก่อน
แล้ว แล้วก็แล้วค่อยเปิด
อ่ะ มา มาถ่ายในนี้ดู โอเคหนึ่งสองสามอึ๊บ นี่ นี่นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่ดูนี่มาถ่ายตรงนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ่ายอย่างนี้ เห็นไหม สังเกตเห็นไหม อ่ะแล้วมาถ่ายในนี้ ในนี้เห็นไหม อืดอืดอืดเดี๋ยวทุกคนเห็นได้
ไม่เห็นไม่เห็น
อืมนี่ไง นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อยู่โคนไปหมดเลย
มันเป็นดินเป็นหิน
เราไม่ต้องเสียน้ำมากเราไม่ต้อง นั่นเราดูเอาขี้โคลนข้างล่างออก นี่นะครับ อาจจะเสียน้ำเป็นบางส่วนแต่ก็ไม่หมด
โอ้
นี่แหละครับ เต็มเลยครับ ใครทำทิ้งไว้ครับ เป็นหนึ่งหรือเปล่าครับ เป็นหนึ่งหรือตะลินครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เป็นหนึ่งแล้วครับ
ไม่รู้ค่ะ
เพราะต้องเป็นตะลินแล้วครับ
ตามมาอาบน้ำดูเลย
เหรอ
อาบน้ำตรงเนี้ย
ต่อไปตาก็จะได้อาบน้ำแบบสะอาดสะอาดแล้วครับ นี่ ตรงไหนดี ตรงนี้ นี่ขี้ดินอยู่งี้ มันดูดออกหมดเลย เย่เย่แม่พลังดูดมัน
โอ้ยโอ้ยขอโทษ
ดูด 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 โอ้โห
ไหลออกมาเป็นอะไรเลย
อืม ขี้โคลน ขี้โคลนเยอะมาก ใก แล้วแต่ใกล้แล้ว นี่นี่นี่ นี่นะครับนี่ระวังกล้องตกนะครับโอ้โหถ้ากล้องตกนะ
ตกตาย
โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับโทรศัพท์พ่อเด่นครับ พี่หนึ่งซื้อใช้เลยนะครับ
เงินพันหนึ่งยังหาไม่ได้ ตั้งตั้งปีหนึ่งหาได้พันหนึ่ง
อืม โอ้โห
เงินเงินที่มีพันหนึ่ง
นั่นแหละ เพ <coughs> ราะนั้นเรามีของเราต้องดูแลให้ดีรู้ป่ะเนี่ยอย่าให้เสียหาย พยายามใช้อย่างประหยัด มีเงินก็พยายามใช้อย่างประหยัด เอาไว้ใช้ยามจำเป็นรู้เปล่า
โอ้
เวลาแม่ไม่มีก็บอกโอ้ของน้องหนึ่งเก็บไว้นะครับค่าขนมครับ ช่วยคุณแม่ก่อนได้ครับน่าโอ้น้ำตาไหลเลยคุณแม่
โอ้น้ำเกือบหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรลูก
โอเคโอ้โหนี่
สะอาด
เห็นไหมครับ ขี้โคลนออกเกือบหมดแล้ว เมื่อกี้ก็ไป วิธีการ เอาขี้โคลนขี้ดินออกจากโอ่ง เพราะเราเสียดายน้ำเนาะเพราะน้ำเยอะ ก็ทำการลักน้ำนะครับวันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆ อีกคลิปหนึ่งนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ